และในช่วงนี้ก็มาถึงเวลาของละครพื้นบ้านชุดแก้วหน้าม้านะคะ จบแล้วชมรายการไทยเที่ยวไทย และต่อกันด้วยรายการเรื่องน่ารู้คู่บ้านค่ะ
ใหม่ Nestle Cerelac อีกหนึ่งความอร่อย มีประโยชน์จากเนื้อไก่ธาตุเหล็กและไอโอดีนสูง ให้ลูกรักอร่อยและได้ประโยชน์จากอาหาร เริ่มอาหารเสริมช้อนแรก เริ่มด้วย Nestle Cerelac
ยิ่งเท่ถ้ามีเสื้อยืดคูลสตาร์เพียงนำฝาโค้กแฟนต้าสไปซ์สี่ฝาบวกแปดสิบบาทก็เลือกเท่ได้สามแบบหรือบวกสามสิบบาทรับแว่นตาคูลซัน รีบแลกรีบเท่กับโค้กก่อนสามสิบเมษายนนี้
ลองได้ต้องลอง Marbles ใหม่
ทหารบุก ทหารบุก
แมลงกัดต่อย เคล็ดขัดยอก แผลถลอก บรรเทาด้วยขี้ผึ้งแซมบัก ไม่แสบร้อน ไม่ระคายเคืองผิว แซมบักบรรเทาไม่แสบร้อน
มีบ้างที่ไม่สบาย แต่ก็วางใจครับ ซาร่าพาราเซตามอล ลดไข้ บรรเทาปวด ตัวยามาลิงครอตสหรัฐอเมริกา
ซาร่า ชนิดน้ำสำหรับเด็ก
ชนิดเม็ดสำหรับผู้ใหญ่ ซาร่า
อ้าวบอยทำไมไม่มาเรียนหนังสือล่ะ
แม่เราอะ ไปสวรรค์แล้ว ยายก็ไม่มีเงินส่งให้เราเรียน
ลูกหนูมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
คุณแม่คะถ้าคุณแม่ไปสวรรค์ลูกหนูจะได้เรียนหนังสือไหมคะ
ได้เรียนสิจ้าลูกก็แม่เป็นสาวมิสทีนจ้า
มิสทีนมอบสวัสดิการคุ้มครองชีวิตมูลค่า สองแสน บาทให้กับสาวมิสทีนทุกคน
มิสทีนมาแล้วค่ะ
ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งเลือดลมสมบูรณ์ดีหญิงยุคใหม่นึกถึงยาสตรีเบลโล ยาสตรีเบลโลช่วยฟอกโลหิตแก้ประจำเดือนไม่ปกติยาสตรีเบลโลเพื่อสุขภาพของสตรี
ใหม่ยาจุดกันยุงเรดปลายขดกว้างไม่เหมือนใครเพิ่มตัวยาออกฤทธิ์เร็วเมื่อเริ่มจุดไล่ยุงได้ทันทีตลอดคืน เรดปลายขดกว้างซื้อวันนี้ฟรีถาดรองขี้เถ้าด่วนก่อนสามสิบเมษายนนี้
คาร์เนชั่นแจกเป็นร้อยเป็นล้านปีสองมูลค่ากว่าห้าล้านบาทเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้านหลังฉลากคาร์เนชั่นส่งตู้ปอนหนึ่งสามเก้าปทคลองจันทน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์จับรางวัลทุกอาทิตย์ในรายการศูนย์เจ็ดโชว์หมดเขตสิบห้าสิงหาคมนี้
ดิจิมอนพาวเวอร์การ์ดแถมฟรีในสองแคมปัสและแดนดี้เมจิกสติ๊ก เอาไว้เพิ่มพลังแบบเต็มที่ มี ยี่สิบเอ็ด แบบให้สะสม วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนศุกร์นี้
วันนี้พี่ซุปมองหาผู้โชคดีที่ดื่มมิรินดานะครับ คุณคือผู้โชคดีที่ดื่มมิรินดารับไปเลยครับของรางวัลมากมาย เจ้าของร้านก็ได้ด้วยครับ
ไม่ได้ออกทีวี
นี่ของอาซิมครับ
โอ้ยอ้าว
พบพี่ซุปที่ไหนรับรางวัลที่นั่นเลยครับวันนี้ถึงสามสิบเมษายนนี้
ซิตราคลาสสิกใหม่ มีมอยส์เจอไรเซอร์และวิตามิน essence ให้ผิวสวยเนียนนุ่มกว่าที่เคย
แล้ววันนี้ให้ลองสัมผัสถึงความเนียนใสเกินใคร
ซิตราคลาสสิกใหม่
ทำไม Head and Shoulder เป็นแชมพูขจัดรังแคอันดับหนึ่งของโลก เพราะขจัดรังแคหายและไม่กลับมาเมื่อใช้เป็นประจำ ใหม่ Head and Shoulder โฟร์โมสโฉมใหม่ ทุกหยดอร่อยหมดกล่อง
เป็นลม แมลงกัดต่อย ทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทอง มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัว มีตัวยาเมทิลซาลิไซเลตการบูรเมนทอลน้ำมันยูคาลิปตัส
อรุณสว่าง
เย็นสดชื่นจัง
สะอาดสุด
ดาลี่สะอาดเย็นสดชื่นเหนือจินตนาการ
สดชื่น ไม่ธรรมดา แพนทีน Lively Clean แชมพูใหม่ เติมความสดชื่นให้ผมสุขภาพดี ผมมีชีวิตชีวา ด้วยแพนทีนอานุภาพผมสุขภาพดี
เผลอเป็นไม่ได้เลยนะ สายตาผู้ชาย
ใช้ Nivea Whitening Deo เพราะ Licorice ลดความหมองคล้ำของผิวใต้วงแขนอย่างมั่นใจ Nivea Whitening Deo
ติดได้ติดดีติดทั้งวัน
เจ้านายคะ
รถติดอาจไม่เข้าท่า แต่ถ้ามียูโรคัสตาร์ดเค้กติดตัวแล้วก็ คุณอร่อยติดใจได้ทุกที่ทุกเวลายูโรคัสตาร์ดเค้กและยูโรสตรอเบอรี่เค้กอร่อยไม่เลือกที่
พลังธรรมชาติ ผสานกับเทคโนโลยีล่าสุด Nature Tech สกัดจินเสงนูเทรียน ไว้ในซันซิลนูเทรียนแชมพูใหม่ สูตร Long Hair เพื่อผมยาวโดยเฉพาะ ครั้งแรกที่ใช้คุณรู้สึกได้ถึงความแข็งแรงของเส้นผม เส้นต่อเส้น ให้คุณไว้ผมยาวได้ยาวเท่าที่คุณต้องการ ใหม่ซันซิล Long Hair แชมพู
วันนั้นท็อปที่เป็นนางนพมาศค่ะเขาวิ่งมาหยิกแก้มเจี๊ยบอะค่ะ แล้วบอกอุ้ยแก้มเจี๊ยบเนียนนุ่มจังใช้อะไรหรอ ใช้โดฟมาเจ็ดวันแล้วค่ะ หอม ชอบเล่นโฟมเพราะเนื้อมันนุ่มๆลื่นๆดีค่ะ
โดฟแตกต่างเพราะมีมอยเจอไรเซอร์ถึงหนึ่งในสี่ส่วน จึงไม่ทำให้หน้าแห้งตึง
ตรงนี้เคยแห้งค่ะ ลอกได้เหมือนลอกกาว ตอนนี้หน้ารู้สึกนุ่มขึ้นและชุ่มชื่นขึ้นด้วยค่ะ
เพื่อผิวเนียนนุ่มขึ้น ชุ่มชื่นขึ้น พิสูจน์โดฟใน เจ็ด วัน
แต่ก่อนเคยหมั่นไส้ท็อปอะค่ะ เพราะเขาสวยกว่า แต่พอเขาชมเจี๊ยบก็แอบดีใจ เนี่ยฉันใช้โดฟแหละ
Herbal Essence ผสม บี เอส ซี หยดมหัศจรรย์ พลังบริสุทธิ์จากธรรมชาติ เพื่อผมสวยเงางามยิ่งขึ้น Herbal Essence จาก Carol
อืม กระป๋องเนี้ย เห็นมาตั้งแต่เกิด เป็นความผูกพันของครอบครัวเรามาตลอด ตอนเด็กๆ คุณแม่บอกว่า ดีนะ เป็นนมสด มีแคลเซียมธรรมชาติสูง ตอนนั้นเรารู้แต่ว่าหอมอร่อย แต่ตอนเนี้ย รู้สึกว่าโชคดีที่บ้านเราดื่มกันมาตลอด นี่แหละ สิ่งดีๆ ที่อยากให้คนที่เรารัก
นมสดตราหมี นมดีๆ ที่ไม่เหมือนใคร
ท่าทางแบบนี้รสชาติดีสดชื่นแน่ ใหม่คาพิโก้รสเลมอน เปรี้ยวได้ไม่ไร้สาระ
เรื่องของริ้วรอย ลดเท่าไหร่ก็ไม่ทันถ้าไม่ป้องกันพร้อมกันไปด้วย Pond's Prevent and Correct ครบคู่ดูแลผิวอย่างถูกต้อง Correct ลดเลือนริ้วรอยที่มีอยู่ Prevent ป้องกันไม่ให้เกิดริ้วรอยใหม่ ต้องมาเป็นคู่แบบ Pond's Prevent and Correct เรื่องริ้วรอยนะเหรอหึไม่มีวัน
พบปรากฏการณ์ใหม่ ครั้งแรกที่สองคุณค่าสำคัญ Anti Dandruff และ Black Shine รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ใหม่คลินิก Black Shine ทั้งขจัดรังแคและให้ผมดำเงางาม เปล่งประกาย คลินิก Black Shine เงางามด้วยคลินิก Black Shine ครั้งแรกที่ Anti Dandruff และ Black Shine รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ให้ผมดำเปล่งประกายอย่างเห็นได้ชัด ผมดำเงางามไร้รังแค ใหม่ คลินิก Black Shine
ใครนะ ที่เป็นเจ้าของผิวสวยใส
ลักซ์พิเศษใหม่ ผสมวิตามินจากมะเขือเทศ ให้ผิวสวยกระจ่างใส
ผิวใสไม่ใช่แค่คุณที่รู้
ใหม่ เมจิ จี ยู ดี เอช เอส อัดแน่นด้วยคุณภาพ ในราคาที่คุณยิ้มได้ เพื่อลูกรักเติบโตแข็งแรง
เมจิ
พูดถึงเอ๊ะ ใครๆก็คิดถึงผู้หญิงผมยาว มีหรือเปล่าคะ ก็อยากลองเปลี่ยนดูบ้าง ยาวใหม่ก็ดีเหมือนเดิมค่ะ
แพนทีน Extra Treatment โปรวิตามิน บี ห้า เข้มข้น ให้ผมแข็งแรงขึ้น เจ็ด เท่า ทุกวินาทีที่ผมยาวขึ้น สุขภาพผมก็ดีขึ้นด้วย
แพนทีนนี่แหละที่เอ๊ะแน่ใจ ผมยาวเมื่อไหร่ ไม่มีปัญหา
แพนทีนอนุภาพผมสุขภาพดี
ฉันน่ะเหรอสวย ดูดีมากกว่ามั้ง ไม่น่ารักขนาดนั้นซะหน่อย อยากรู้จัง ชมทั้งวันทั้งคืนอย่างเนี้ย คิดอะไรอยู่นะ
ผิวขาววันขาวคืนจนใครก็รู้สึกกับนีเวียวิสัชไว้ใหม่ สูตรกลางวันเพื่อผิวขาวขึ้น และขาวต่อเนื่องด้วยสูตรกลางคืน ด้วยลิโคริสจากพืชธรรมชาติ ใหม่นีเวียวิสัชไว้
เริ่มจากเอนลงช้าๆ แล้วคิดถึงความอร่อยของเวเฟอร์กรอบ เคลือบช็อกโกแลตนมเข้มข้น อืม อร่อย คิดจะพักคิดถึงคิดแคท
นานาค่ะอยากลองของใหม่ไหมคะ โอเคกระเบื้องลอนใหม่ทนทานมากหลายโอเคโอเค หลังคาไม่เป็นสนิมฝนตกเสียงนิ่มรองน้ำได้โอเค
กระเบื้องโอเคแข็งแรงทนนาน
ช้อนเดียวพอค่ะ คุณพี่ก็เป็นคนสมถะค่ะ
ครับ รสดีนะครับ
ระวังติดคอนะคะ
มีข้าวอีกครับ
ข้าวอีก
ได้แล้วครับได้ผมขออนุญาตในโถเลยแล้วกันนะครับ
อยู่บ้านเนี่ยคุณพี่ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
แต่ก่อนปกติใช่ไหมคะก้อนๆเนี่ยยิ้มออกมาแล้วแบบมันจะแกรกๆอยู่ที่หน้ามันจะตึงๆตรงนี้กับตรงเนี้ยใช้โดฟแล้วฟองมันจะนิ่มมากชอบมากเพราะว่าเหมือนเอาปุยเมฆมันอยู่บนหน้าค่ะ
โดฟแตกต่าง เพราะมีมอยเจอไรเซอร์ถึงหนึ่งในสี่ส่วน จึงไม่ทำให้ผิวแห้งตึง
หน้ามันนุ่มมากค่ะแล้วแบบมันยืดหยุ่นมากขึ้น
เพื่อผิวเนียนนุ่มขึ้น ชุ่มชื่นขึ้น พิสูจน์โดฟใน เจ็ด วัน
มันนุ่มแบบ <laughs> มันนุ่มแบบยิ้มได้แบบว่า ปากถึงใบหูยิ้ม
พลังลับๆมหาภัย
อยากปราบเบนโนรินกาและพลพรรคโปเกมอน แลกซื้อเพียงตัวละ สามสิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ที่ เค เอฟ ซี
เป็นช่างผมมานานรู้ดีค่ะ ว่าผู้หญิงมีปัญหาเส้นผมต่างกัน ผมแห้งแดง ผมฟู ผมแตกปลาย พบแล้วค่ะ ทางออกซันซิลสำหรับทุกปัญหาเส้นผม
นวัตกรรมใหม่จากซันซิล Nutrient Plus คุณค่าสกัดจากธรรมชาติ ในครีมนวดผมซันซิลใหม่ บำรุงหลังสระแค่ สิบ ครั้ง ให้ผมดีขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อผมสวยในแบบที่คุณต้องการ
ครีมนวดผมซันซิล Nutrient Plus ใหม่ ชนิดหลอดและขวดขาว
ในเครื่องดื่มไมโลถ้วยนี้ให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่ ไมโลทุกวัน